เราจะเห็นว่ารถยนต์นะครับที่สัญจรอยู่ในถนนภายในชุมชนนะครับตอนนี้เริ่มมีการจราจรที่ติดขัดนะครับตลอดทั้งวันถึงแม้ว่าจะมีการเคลียร์ โคลนบนถนนให้สามารถสัญจรได้แล้วก็ตามครับ ที่นี่คือถนนภายในชุมชนเกาะทรายนะครับไม้ลุงขนยาวไปจนถึงผามควายครับเหมืองแดงมีปัญหาการจราจรตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำเลยครับ บนถนนมีทั้งรถบรรทุกโคลนครับรถแจกอาหารรถยนต์ของชาวบ้านและขยะครับซึ่งเป็นความเสียหายที่ถูกนำมากอง ไว้ ด้านข้างถนนครับชาวบ้านหลายครัวเรือนยังต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่นะครับนำโคลนออกมาจากบ้านขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์ถนนในชุมชนก่อนจึงจะเข้าไปช่วยในบ้านได้ครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่สายบอกว่าการทำงานในพื้นที่ยังมีปัญหาอยู่หลายด้านนะครับแม้ว่าจะมีระบบการจัดการจากส่วนกลางก็คือเทศบาลตำบลแม่สายแต่ว่าการทำงานในพื้นที่จริงไม่สามารถทำได้แบบ 100% ครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะความเสียหายกินพื้นที่เป็นวงกว้างซึ่งสวนทางกับกำลังคนที่เข้ามาช่วยเหลือครับ
ก็เป็นอุปสรรคนิดนึงแต่ว่ายังไงชาวบ้านก็ต้องกินต้องใช้อ่ะ เนาะชาวบ้านก็ต้องกินต้องใช้ไม่แจกก็ไม่ได้ อย่างกับเขาจะขุดก็จะหยุดขุดก็ไม่ได้ต้องขุด มันก็ต้องดันทุรังกันไปอย่างเงี้ยถึงแม้ว่า เขามาแจกของเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคปัญหาแบบว่าไปกีดขวางการทำงานอันนี้มันของแน่นอนอยู่แล้ว แต่แล้วมันก็ต้องทำอ่ะ ของชาวบ้านบางครั้งก็ออกก็ไม่ได้ ออกไปรับถุงยางชีพข้างนอกก็ไม่ได้ บางครั้งเขาแบบเอกชนเขามาแจกเนาะตามจุดต่างๆเขามาแจกเขาต้องเข้ามาเขาต้องเข้ามาในพื้นที่ เราก็ต้องให้เขาเข้ามาแจกไม่งั้นชาวบ้านก็ไม่ได้
ทั้งชุมชนเกาะทรายชุมชนไม้ลุงขนชุมชนผามควายแล้วก็เหมืองแดงครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สายเสียหายเฉลี่ยชุมชนละประมาณ 2,000 กว่าหลังคาเรือนครับหรือว่ารวมทั้งหมดเกือบ 7,000 หลังคาเรือนบ้านที่สามารถเข้าไปอยู่ได้แล้วส่วนใหญ่เป็นบ้าน2ชั้นขึ้นไปนะครับส่วนบ้าน1ชั้นยังเข้าอาศัยไม่ได้ครับขณะที่ฝั่งเทศบาลตำบลเวียงพังคำทำความสะอาดบ้านเรือนไปแล้วกว่า 20% ครับ
ขอบคุณน้ำใจเปิ้นขนาดอ่ะมีกู้ภัยมีทหารแล้วก็มีคนที่เปิ้น เห็นแล้วเปิ้นมาช่วยเนาะ แล้วก็ ช่วยกันเคาะช่วยกันอย่างยายเจ้าที่ดินที่ใจก็ช่วยกันล้างช่วยกันอย่างนี้ยายก็ขอบคุณน้ำใจเนาะ เพราะว่าเนี่ยคนไทยเปิ้นทิ้งกันเนาะ
หญิงวัย 72 ปีคนนี้นะครับเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ชุมชนถ้ำผาจมนะครับเขตเทศบาลตำบลเวียงพางคำเธอไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสานะครับที่เข้ามาล้างบ้านจนสะอาดไม่มีดินโคลนอยู่ในบ้านแล้วนะครับแต่เธอยังไม่สามารถเข้ามาอยู่ในบ้านได้เพราะว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่ไม่มีที่นอนด้วยนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนประตูบ้านหายไปกับน้ำครับทำให้ขณะนี้เธอยังต้องอาศัยบ้านญาติเป็นวันที่ 14 แล้วครับ
ยังเจ้าหมดปัญญายังหมูจะอู้จะใดเจ้าถามลูกถามหลานเขากันมาเนาะว่าจะช่วยเขายังไงเนาะ ถ้าช่วย เขายังไงเขาก็ จะได้มาฟื้นฟูเนาะถ้าเทศบาลเป็นช่วยอย่างใดก็จะยายก็จะเอาเงินนั้นมาซ่อมแซมเนี่ยถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปนะ
ต้องซ่อมเยอะไหมครับตอนนี้
ตอนนี้นี่ประตูนี่พังเนาะ แล้วก็แบบนักอันหน้าต่างพังเนาะ แล้วก็เข้าของตั้งในก็มีอย่างละนี่ โล่งหมดอะเจ้าไปพอเตอะมีอย่างสักอย่างละ
นี่คือภาพเปรียบเทียบบ้านของผู้ประสบภัยในชุมชนถ้ำผาจมเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาครับเทียบกับวันนี้ก็จะเห็นครับว่าแทบจะไม่มีดินโคลนอยู่ในบ้านแล้วครับ
หมดแล้วที่เครื่องจักรแมคโครเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาได้แล้วก็ใช้แมคโครเล็กเข้าไปลึกๆอีก สมมติแมคโครเล็ก 21/1
ผู้นำชุมชนถ้ำผาจมนำโพสต์อิฐสีเขียวมาติดที่ผังบ้านของชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าล้างบ้านเสร็จแล้วนะครับโดยขณะนี้ล้างบ้านไปแล้วกว่า 35 หลังคาเรือน รวมพื้นที่อาคารอเนกประสงค์ภายในชุมชนด้วยนะครับจากทั้งหมด 170 หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายโดยขณะนี้ถนนภายในชุมชนสามารถทะลุไปยังตลาดสายลมจอยแล้วก็ถึงด่านพรมแดนแม่สายแล้วนะครับโดยภาพรวมขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า 26% หลังจากนี้จะเร่งล้างบ้านแล้วก็เคลียร์ถนนเส้นอื่นๆคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับ ภาพมุมสูงบนถนนพหลโยธินตั้งแต่บริเวณหน้าด่านพรมแดนแม่สายท่าขี้เหล็กนะครับมีรถติดสะสมฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปที่ด่านพรมแดนครับขณะที่ฝั่งคู่ขนานมีรถบรรทุก ซึ่งถนนเส้นนี้ถูกใช้สำหรับการขนดินโคลนไปทิ้งครับนี่เป็นผลจากการปรับแผนการจราจรเพื่อให้ตอบโจทย์การฟื้นฟูเมืองแม่สายให้เร็วขึ้นโดยรถบรรทุกก็จะใช้เส้นทางขาออกแล้วก็รถทั่วไปให้ไปใช้เส้นทางฝั่งขาเข้าแทนครับ คุณวันวิสาคุณเจษฎาครับนี่คือค่ำคืน 13 ที่ชาวบ้านในชุมชนหลายชุมชนที่ได้รับผลกระทบยังต้องอาศัยอยู่ในความมืดนะครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในเวลานี้นะครับเทียนยังเป็นอุปกรณ์สำคัญในการส่องสว่างให้กับชาวบ้านที่นี่อยู่ครับ